โอ้ เอี่ยวลั่นทุ่งทำการแสดง หลวงตาที่วัด ตกใจหมดเลย พี่เอี่ยวใจเย็นพี่เอี่ยว พี่เอี่ยวระวังศาลารวมใจชน โอ้ย ศาลาแหม โอ้ย หวาดเสียวโพด โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยตายเลย ข่อยแฮงเป็นโรคหัวใจนำบัดนี้ คนเป็นโรคหัวใจอย่าเบิ่งเด้อพี่น้องหัวใจสิวาย แกนี่สุดยอดจริงๆช่างเหี่ยวนี่ แกทำเองได้ไม่มีใครบอกแกเด้อ <laughs> หน้าเมมหน้าเมม <laughs> มุมสูงว่าสันหันมาทางนี้มุมสูงว่าสันอ่ะหน้าเมม
แป้งเบิ่งมือข่อยทั้งในลูกออกอยู่
น่าสตาร์ทรถติดไว้อยู่หันแล่นมาเลย ยันบ่ทัน แผนกโบก ทอดนี่บ่ รถคันนี้มีอหยังดีวะไทยมุ่งคักเหรอวะ ไปมุมไหนนี่ ไปมุมไหนนี่มีทุกช่องเลยนี่ ทีเด็ด ทีเด็ดช่างเอี่ยว คนดังเนาะ มีแต่คนอยากเห็นเนาะ ถอดลูกออกแล้ว โอ้ เฮ็ดสำรวจหลักได้เลยวะ บุญสิเป็นเบื้องหลังของช่องหลายๆช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ หลายนะบ่ถ้วนเลย มีแต่ยูทูบเบอร์เลยพี่น้อง ช่างเอี่ยวเจอลุม ทีเด็ดของงานก็ช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง ช่วงนี้ช่างเอี่ยวกำลังมาแรง โอ้ ตกใจเบิด <laughs> เป็นโรคหัวใจตายพอดีล่ะ ลบเด้อ ลบเด้อ <laughs> อู้ อันตราย อยู่ไกลบ่ได้เลย
ถอยมาเสียบลูกครับ
โอ้
แม่นเหลือเกิน
<laughs> หวาดเสียว หัวใจสิวาย สับระเบิด
ควันมาทีเดียวกล้องหายหมดเลยครับ
มักช่องไหนไปเลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง หลายเพิ่น
มาเอาแล้วทีนี้ โอ้โห
ไป
ไปนะครับ
อันนี้ลูกน้องขับนะคะ
เสียบป้อม เสียบป้อมขับไปครับ มือสอง มือสองนี่จะไม่มีควันให้เห็น มือหนึ่งนี่ควันจะเยอะ
ออกนิ่มๆจ้า เอาสร้างไปใช้สร้าง
โทรศัพท์ถูกันหน้าจอไล่เหมือนเลยวะ
แบบใด
เอาใส่นี่มันถูกัน
ไล่แบบใด
นี่
เขาสตาร์ทรถไว้อยู่พุ่นเขาแล่นมาถ่ายคลิป
เออ
อ้าว เสี่ยบี